สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง OHMSHOWstudio นะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับเมาส์แนวตั้งนะครับ หรือว่า vertical mouse นั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็มันสวยหรือว่ามันขนาดอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวตามไปดูครับผม
OHMSHOWstudio.
อ่ามาแล้วนะครับ นี่ห่อกันกระแทกมาด้วย แล้วก็มีแผ่นอะไรมาวางหน้าเนี่ยเหมือนแผ่นกันความชื้นนะครับ อันนี้ส่งจากไทยนะครับ ราคาประมาณแค่ร้อยกว่าบาทเองนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ไม่แพง เป็น optical mouse นะครับ เป็น optical vertical mouse นะครับ แบบมีสายนะ ตัวนี้ผมเลือกแบบมีสายนะครับ แล้วก็เป็นเนี่ยตัวนี้ก็จะบอกว่าเป็น Gen สาม มันจะมีเขาขายอยู่มันจะมี Gen สอง Gen สาม แล้วก็ Gen ห้า นะครับ ซึ่งมันแตกต่างกันที่ขนาดนะครับ มันแตกต่างกันที่ขนาดของเมาส์นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นกราฟิกให้ดูกันแล้วกันว่าขนาดมันมีขนาดอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ที่มันเป็นเมาส์แนวตั้งแบบนี้มันก็มีในเรื่องของอ่าเขาเรียกว่าการยศาสตร์นะครับ หรือว่า ergonomic นะครับ มันเป็น ergonomic ก็คือเกี่ยวกับพวกสรีระของร่างกายอะไรแบบนี้นะครับ เดี๋ยวแกะดูไปดูด้านในกันนะครับอ่ามาแล้วนะครับอ่ามาแล้วอ่านี่นะครับ เนี่ยผมลองขอลองจับก่อนอ๋อมันก็มีเสียงกันนะเออมีเสียงกันนะนึกว่าจะเป็นแบบแบบแบบเมาส์เงียบนะครับ เดี๋ยวลองจับดูก่อนนะลองลอง test ดูก่อน test ระบบสัมผัสก่อนตอนแรกนะครับ มาดูรูปร่างหน้าตาภายนอกกันก่อนนะตัวนี้เสียดายนะครับ ที่ผมจะซื้อเนี่ยร้านที่ผมซื้อเนี่ยมันไม่มีสีอื่นให้เลือกแล้วนะครับมันก็มีแต่สีดำอย่างเดียวใจผมอยากได้สีแดงนะครับ คือตัวตัวกรอบพลาสติกนะครับตัวภายนอกนะครับก็เป็นพลาสติกแบบเงานะครับพลาสติกเงา ส่วนตรงที่เราสัมผัสเนี่ยนะครับ มันจะเป็นมันจะเป็นแบบ rubber หน่อยอ่ะคือมันจะเป็นเหมือนเหมือนจะเป็นยาง แต่ว่าเป็นยางเป็นยางที่ไม่ฝืดมากนะเป็นยางแต่แบบสัมผัสมันมันไม่ได้เป็นลื่นๆแบบพลาสติกแบบเนี้ยนะเออมันจะเป็นยางๆนิดนึงอะครับมันจะเป็นสัมผัสแบบด้านๆอ่ะนะครับ ด้านแต่เนียนๆนะด้านๆเนียนๆนะครับเดี๋ยวเนี่ยให้ดูใกล้ๆเห็นไหมเออมันเป็นยางแบบเนียนๆเลยนะครับ เป็นยางแบบเนียนๆเนี้ยโหดูดินี่นะครับ แล้วก็มีตรงนี้นะครับจะมีปุ่มให้ปรับ ดี พี ไอ ได้นะตัวนี้ไม่มีคู่มือมาให้ดูนะครับว่าว่ามี ดี พี ไอ เท่าไหร่บ้าง อันนี้เป็นรายละเอียดเกี่ยวกับท่านั่งแล้วก็อ่าที่ผมว่าที่ผมว่าสรีระต่างๆ การยศาสตร์นะเขาเรียกว่าการยศาสตร์ก็คือ ergonomic นะครับเกี่ยวกับสรีระร่างกายต่างๆ เกี่ยวกับข้อกระดูกตรงนี้เห็นไหมตรงนี้ที่เขาบอกว่านี่เห็นไหมถ้าเกิดเราใช้เมาส์ธรรมดานะครับเมาส์แบบรุ่นที่จะใช้ทั่วไปเป็นเมาส์ทั่วไปธรรมดาเวลาที่เรานั่งทำงานเนี่ยเห็นไหมครับ คือเราจะต้องคว่ำมือแบบนี้นะแต่ว่าผมก็เพิ่งรู้ว่ากระดูกเรามันบิดนะครับ กระดูกสองท่อนนี้มันมันถูกบิดไขว้ไขว้กันอยู่นะครับทำให้ทำให้เร่งในอัตราของการเมื่อยล้านะครับ แต่ถ้าพอมันเป็นเมาส์แนวตั้งเนี่ยเป็น vertical mouse นะครับ กระดูกเรามันจะไม่บิดแบบนั้นเห็นไหมมันจะถูกเฉียงขึ้นมาแบบนี้ อ่ามันจะถูกเฉียงมันตัวกระดูกมันจะเฉียงขึ้นมาเพราะว่าข้อมือเราไม่ต้องคว่ำลงอย่างนี้แล้วข้อมือเรามันจะตั้งอยู่แบบนี้นะครับ แล้วก็จับเออแต่ผมว่ามันก็ต้องใช้ระยะเวลาในการปรับ ตัวนิดนึงนะครับ มันไม่ได้ใช้แล้วมันคงอาจจะไม่แรก ๆ อาจจะไม่ถนัดเหมือนกันนะ ลองใช้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะต้องลองใช้ดูก่อนนะ อ่าเดี๋ยวจะดูสเปครายละเอียดให้ดูนะครับจะเอาสเปคเอารายละเอียดให้ดูซึ่งในกล่องนี้ไม่มีเลยนะครับ สเปคมันอยู่ที่หน้าสเปคมันอยู่ที่หน้าหน้าไอหน้าของ Shopee อ่ะหน้าหน้า หน้าร้านเขานะครับเดี๋ยวผมไปดูให้ทีนึงเรื่องผมจะมาบอกนะ อ่ามาให้ดูนี้กันต่อนะครับสรีระนะครับ ดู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 ลักษณะนะครับ ของวัสดุที่ใช้ที่ผมบอกว่าผมชอบไอ้ตรงที่จับมันมากเลยนะ มันเนียนๆดีนะครับมันเป็นเป็น rubber ที่แบบเนียนๆดูดิครับเนี่ยมันจะเนียนๆแบบเวลาจับมันไม่ได้เป็นมันๆแบบเนี้ยนะครับเป็นด้านๆที่แต่ว่าเนียนๆนะครับ มีลูกกลิ้งนะลูกกลิ้งกดได้ไหมอ่าลูกกลิ้งคลิกได้ด้วยนะครับ เพราะทำงานกราฟิกบางทีเนี่ยโปรแกรม สาม ดี บางโปรแกรมมันจำเป็นที่จะต้องใช้ไอตัวคลิกนะครับ คลิกที่ลูกกลิ้งนะเออบางคำสั่งมันต้องใช้ตัวคลิกลูกกลิ้งนะครับ ตรงนี้ทางด้านนิ้วโป้งเนี่ยเนี่ยก็คือจะเป็น backward กับ forward นะครับ ก็คือเวลาที่เราเปิดหน้าเว็บไซต์หรือว่าเปิดในหน้า Explorer ของ Windows อย่างเงี้ยเออเราสามารถที่จะกดตรงนี้มันจะ back กลับไปหน้า back กลับไปได้ โดยที่เราไม่ต้องเลื่อนเมาส์ไปปรับด้านบนนะครับ อันนี้ก็จะกดนี้ก็คือจะกลับไปที่หน้าที่เราเปิด หน้าสุดไงไปไปด้านหน้านะครับ อันนี้ก็จะกดย้อนหลังนะครับ เดินหน้าถอยหลังสองปุ่มนี้นะในการเปิดหน้าเบราว์เซอร์นะครับ เหมือนแบบกด undo อะไรแบบนี้เปิดหน้าเบราว์เซอร์เปิดอะไรพวกนี้นะครับ อ่า นี่เป็น หก ดี โอ หก ดี Optical Mouse นะครับ แล้วก็มีรายละเอียดต่างๆ ในเรื่องของปุ่ม ดี พี ไอ ตรงนี้นะครับ ที่ผมติดไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ ปุ่ม ดี พี ไอ ของเมาส์ตัวนี้ที่เป็น Gen สาม ตัวนี้นะ Gen สาม เนี่ยมันเป็นขนาดค่อนข้างเล็กนะครับ ประมาณ สิบห้าถึงสิบแปด เซนนะครับ เขาให้วัดความยาวของมือนะครับ ความยาวของมือตรงนี้จากตรงนี้มาถึงที่ยอดของนิ้วกลางเราเนี่ยนะครับ ว่ามีทั้งหมดกี่เซนว่าเหมาะกับเมาส์รุ่นไหนนะครับ แต่นี้ผมผมเนี่ยมันใช้กับลูกด้วยนะ ลูกผมก็จะมือเล็กกว่านี้หน่อยหนึ่งก็เลยเอา Gen สาม มา แต่ว่ามันก็มีข้อดีอย่างหนึ่งว่าตัว Gen สาม ตัวนี้นะครับ มันปรับ ดี พี ไอ ได้ถึง สี่ ระดับนะ ก็คือ แปดร้อย นะครับ หนึ่งพันสองร้อย แล้วก็ หนึ่งพันหกร้อย แล้วก็ได้ถึง สองพันสี่ร้อย นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใช้เล่นเกมเนี่ยมันมันจะทำได้ดีถ้าเกิดเมาส์ที่มีความละเอียดสูงๆนะครับ ทีนี้ผมก็ไปส่องส่องดูของ Gen อื่นเนี่ยรูปทรงมันก็จะแปลกมันก็จะแปลกไปอย่าง Gen สอง มันก็จะมีขนาดที่มันใหญ่ขึ้นนะครับเหมาะสำหรับคนที่มือขนาดประมาณ สิบหกถึงสิบเก้า เซนนะครับ แล้วก็ไปเจอตัว Gen ห้า นะครับ ซึ่งมีขนาด สิบเก้าถึง ยี่สิบสาม เซนนะครับ ความยาวของมือนะครับ แต่นิ้วกลางมาถึงตรงข้อมือบริเวณตรงนี้นะครับ สิบเก้าถึงยี่สิบสาม เพราะฉะนั้น Gen ห้าเนี่ยจะเป็นอันที่ใหญ่สุดเหมาะสำหรับผู้ใหญ่ที่มือใหญ่ๆนะ อันนี้ Gen สามมันเล็กสุด แต่ว่าผมไปเจอ Gen สองกับ Gen ห้านะ ที่ผมไปเจอนะครับ มันปรับ ดี พี ไอ ไม่ได้นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ มันจะ มันจะ fix ดี พี ไอ นะ เออ จะจำไม่ได้ หรือว่า Gen ห้านี่จะปรับได้สามนะครับ แล้ว Gen สองนี่จะปรับไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นตอนซื้อดูสเปคดูรายละเอียดให้ดีๆนะครับ ส่วน Gen สามเนี่ยปรับได้ถึงสี่ ความละเอียดปรับได้ถึงสี่ ดี พี ไอ เลยนะครับ ปรับได้สี่เลยนะครับ ส่วนแรกสัมผัสของผมเนี่ยผมว่ามันโอเคนะนะครับ แต่ว่าถามว่าให้ผมปักใจเลยไหม ให้ผมรีวิวเลยไหมว่าว่ามันดีไม่ดีมันก็คงจะไม่ได้ใช่ไหมครับ ดังนั้นเดี๋ยวว่าผมจะขออนุญาตนะครับ ใช้งานดูสักอาทิตย์หนึ่งก่อนก็แล้วกันนะ เออ แล้วจะมาเล่าให้ฟังถึงการทำงานทีนึง อย่างผมเนี่ยเน้นทำงานสายกราฟิกนะครับ สายกราฟิก แล้วก็เราก็แน่ๆอยู่แล้วก็คือต้องตัดต่อวิดีโอ ตัดต่อวิดีโอนะครับ แล้วก็ทำมีกราฟิกทำให้ที่ทำงานบ้างอะไรแบบนี้นะครับ มันก็ เออเมาส์ทำนานๆน่ะนะครับ มันก็ธรรมดา แล้วเมาส์ใช้นานๆก็ตัวเก่ามันก็เริ่มมีปัญหาแล้ว ผมก็จะซื้อใหม่ ซื้อใหม่ก็เลยอ่ะ ไหนๆก็อยากจะลองเป็น Vertical Mouse มานานแล้วก็เลยจัดซะเลยนะครับ จะได้เอามารีวิวให้ทุกคนใน YouTube ได้ดูด้วยนะครับ ว่าใช้งานจริงๆแล้วมันเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่เนี้ยที่ข้อเสียอันดับแรกเลยคือเสียงนะครับ ก็ต้องแลกอะราคามันไม่แพงมากนะครับ อ่าไม่ใช่เมาส์แบบเงียบแต่ว่าเสียงมันจะดังนิดนึงนะครับ แต่ว่าต้องลองดู แต่ว่าฟังก์ชันของเมาส์ที่ผมต้องการใช้ทั่วไปน่ะครบนะครับ ก็คือมีตรงนี้นะครับ สองปุ่มเดินหน้าถอยหลัง นะตัวเมาส์คลิกได้นะครับ แล้วก็มีปรับ depth ปรับ เอ้ย ปรับ ดี พี ไอ ได้นะครับ คิดว่าน่าจะใช้ได้ดีแหละนะ น่าคิดว่าน่าจะเหมาะกับเรานะครับ ถามว่าขนาดผมเนี่ยมือผู้ใหญ่อย่างเงี้ยนะครับ แต่มาใช้ Gen สามเนี่ยก็ไม่ได้ขี้เหร่มากนะ ไม่ไม่ได้เกรงมือมากนะครับ ก็ค่อนข้างดี แต่ว่านั่นแหละ ผมต้องลองใช้ก่อนนะครับ ต้องลองใช้เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะ แต่เบื้องต้นจับเนี่ยเบาเบาเบาค่อนข้างเบานะครับ เบาดีนะครับ เบา ไม่ใช่แบบเมาส์ก้องแก๊งอะนะครับ ไม่ได้ไม่ได้เบา คือมันไม่ได้เบาแบบก้องแก๊งน้ำหนักเบา แต่การสัมผัสนะมันดีนะครับ อย่างที่บอกตรงนี้มันจะเป็นแบบเนียนๆ เออ เป็นยางด้านๆเนียนๆนะครับ เรียบๆ มันไม่ได้เงาเงาแบบอย่างนี้ อ่ะ โอเค เดี๋ยวไปลองใช้ก่อน เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอีกทีแล้วกันนะครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็ได้ใช้เมาส์นะครับ ตัวนี้ไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็ก็รู้สึกว่า ก็เริ่มชินมือแล้วนะครับ แล้วก็รู้สึกว่ามันอ่าก็รู้สึกว่ามันช่วยในผ่อนคลายในเรื่องของกล้ามเนื้อแขนได้เป็นอย่างดีจริงๆนะเออเพราะว่าผมพอใช้ตัวนี้ไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับ แล้วพอลองไปใช้กลับไปใช้เมาส์แบบเดิมที่เป็นเมาส์หนูแบบเดิมนะ เออรู้สึกว่าเราจะเกิดการเกร็งจริงๆนะครับ มันจะเกร็งช่วงต้นแขนตรงนี้นิดนึงนะครับ เพราะว่าเพราะว่าเราต้องบิด เพราะเราเราต้องบิดแขนให้มันนอนนะครับ แต่พอไปใช้เมาส์แบบนี้เออรู้สึกว่ามันมันไม่ต้องเกร็งนะครับ มันไม่ต้องเกร็งในช่วงของต้นแขนงี้ รู้สึกว่ามันมันสบายแขนขึ้นเยอะเลยนะ แตกต่างกันเหมือนกันนะ กับกับพอกลับมาใช้ตัวนี้แล้วแขนเราต้องบิดนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องบิดเลยนะครับ ใช้ดีใช้ดีจริงๆนะ รู้สึกว่าน่าจะติดแล้วล่ะนะครับ แต่ว่า มันก็มีหลายๆอย่างมีทั้งข้อดีข้อเสียนะ เดี๋ยวผมจะมาทยอยเล่าให้ฟังนะครับ อันดับแรกเลยนะ ในเรื่องของ ดี พี ไอ มีให้เลือกถึง สี่ ระดับนะ ดีจริงๆนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะไปกลับไปที่ ดี พี ไอ ที่ต่ำสุดก่อน ตัวนี้เป็น แปดร้อย นะเห็นไหมมันจะขยับนิดเดียว ขยับดูตามมือผมนะครับ ขยับนิดเดียวเห็นไหมแปดร้อย นะครับ ระดับต่อไปที่ หนึ่งพันสองร้อย ก็จะหลวมขึ้นมานิดนึงนะ เราผมขยับเมาส์เท่าเดิมอ่ะ แต่เมาส์มันจะวิ่งได้ไกลขึ้นเห็นไหมครับ ตัวต่อไป หนึ่งพันหกร้อย นะครับ นี่ก็ยิ่งไกลขึ้นเห็นไหมไกลขึ้นหน่อยนึงนะครับ ระดับต่อไปตัวตัวที่ สองพันสี่ร้อย นะครับ นี่มันก็วิ่งเต็มจอเลยเนี่ยวิ่งได้เต็มจอเลยครับ มันก็มีข้อ มันก็แบบ อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับการใช้งาน บางคนเล่นเกมที่ต้องการใช้ความไวของเมาส์เยอะๆนะครับ มันก็สามารถที่จะใช้ได้ หรือว่าหน้าจอใหญ่ๆเงี้ย บางทีเราไม่ต้องขยับมือเยอะไง เออ เราไม่ต้องขยับมือเยอะ เราสามารถที่จะเลื่อนไปตรงนู้นตรงนี้ ทั่วบริเวณหน้าจอได้ โดยที่เราขยับเมาส์แค่นิดเดียวนะครับ แต่ว่าความละเอียดต่ำๆนั้นมีไว้ทำอะไรนะครับ ก็สำหรับคนที่ทำงานกราฟิกที่จะต้องตกแต่งภาพแบบละเอียดละเอียดนะ มันต้องใช้ มันต้องใช้ความละเอียดของเมาส์แบบต่ำๆนะครับ ลองเข้าไปดูนะครับ เนี่ยอย่างเช่นแบบงาน die cut อะไรเงี้ยผมจะใช้ประจำงาน die cut เพราะฉะนั้นผมใช้ความเมาส์เยอะๆ ความละเอียดเยอะๆ สองพัน กว่าเงี้ยมันทำงาน die cut แบบนี้ไม่ได้ไม่ถนัดนะครับ มันต้องใช้ความละเอียดต่ำๆเนี่ยเราดูนะ ผมกด ดี พี ไอ ไปที่ แปดร้อย นะครับ เราขยับเมาส์เราจะรู้เนี่ยเออความละเอียดต่ำๆเงี้ยทำให้ผมที่ทำงานที่แบบทำงานละเอียดละเอียดแบบนี้ได้นะครับ งานที่มันต้องใช้การ die cut แบบละเอียดละเอียด เนี่ยแบบนี้เห็นไหมครับ อ่าพวกนี้มันมันใช้ความละเอียดสูงๆมากไม่ได้นะ เพราะว่ามันมันจะโหกว่ามันเคลื่อนที่ไวเกินไปเห็นไหมครับ มันจะเคลื่อนที่ไวเกินไป เพราะฉะนั้นมันต้องใช้เมาส์ที่มีความละเอียด ต่ำๆได้นะเออต้องแบบต่ำกว่าพันอะไรแบบนี้นะครับ ในส่วนต่อไปที่ผมชอบที่สุดเลยคืออะไรรู้ไหมครับ ก็คือไอ้นี่เลยครับ ตัววิวเมาส์หรือว่าลูกกลิ้งนั่นเองนะครับ ตัวลูกกลิ้งเนี่ยที่ผมจะชอบมาก เพราะว่าลูกกลิ้งเขาไวมาก เดี๋ยวดูตรงนี้นะ ผมกลิ้งนะครับ ดูนะครับ ผมกลิ้ง ผมกลิ้งแค่ เนี่ยครับพอเรากลิ้งนิดเดียวอ่ะ คือเราเรากลิ้งนิดเดียวเนี่ยไอ้นี่มันจะมาไกลมากเลยไหม กับอันเก่านะครับ กลิ้งนิดนึงมันก็มานิดเดียวนะ ในระยะระยะมันต่างกันเยอะเลยไหมครับ อันนี้กลิ้งปุ๊บมาเลย หรือว่าเป็นเพราะว่าความที่มันเมาส์มันเอียงเอียงเป็นเมาส์แนวตั้งด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ไม่ใช่หรอก ผมลอง test ดูหลายครั้งแล้ว มันเป็นที่ความไวของตัวลูกกลิ้งเมาส์จริงๆนะครับ มันไวดี มันไวไวไวกว่าเมาส์ธรรมดาดีนะครับ แล้วก็ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือสัมผัสต่างๆของเขานะครับ ไอตัววัสดุที่ทำเนี่ยใช้รู้สึกว่าเออรู้สึกมันดีมากเลยนะนะครับพอเราจับแล้วมันไม่นั่นดีนะ แต่ว่าข้อเสียของเขาที่ผมที่ผมไม่ชอบอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือพอขนาดมันเล็กเนี่ยนะครับ ไอตัวปุ่มตัวนี้นะสองปุ่มเนี้ย backward forward ตัวนี้นะครับ ที่กดเดินหน้าถอยหลังก็อย่างเช่นนี้นะ เดี๋ยวดูนะ พอเรากดตรงนี้ไปนะครับ แล้วเราจะกลับมาหน้าเดิม เราจะกลับไปหน้าเดิมนะครับ เนี่ยผมต้องมีผมต้องขยับนิ้วมาเยอะเกินไปนะครับ เนี่ยมันต้องขยับนิ้วมาถอยหลังมาเยอะขยับมือมาเยอะนะซึ่งเป็นเมาส์เมื่อก่อนที่ผมเคยใช้เนี่ยมันไม่ต้องขยับมือเลยนะครับมันแค่ตำแหน่งนิ้วกับกับปุ่มสองปุ่มนี้มันจะพอดีกันนะครับ เนี่ยอันนี้กับมือมันดันไปโดนอยู่ที่ปุ่ม forward ก่อนก่อนที่จะมาโดน ปุ่มถอยหลังนะครับตัวนี้ จริงๆแล้วมันปุ่มถอยหลังมันต้องอยู่พอดีมือนะครับ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เอามารีวิวให้ดูแล้วนะคิดว่ามันใช้งานได้ดีแต่ผมคิดว่านะครับไม่เหมาะกับคิดว่าไม่น่าจะเหมาะกับสายเกมเมอร์จริงๆนะเพราะว่าผมคิดว่าความทนทานคงสู้เมาส์ที่เอามาสำหรับเล่นเกมอ่ะไม่ไม่น่าจะได้นะครับ คิดว่าเอาไว้สำหรับใช้ทำงานกราฟิกอะไรแบบนี้นะครับงานที่มันไม่ต้องอาศัยการคลิกแบบเร็วๆถี่ๆเยอะๆมากเหมือนเมาส์ที่เอาไว้ใช้สำหรับเล่นเกมนะอันนั้นมันต้องใช้เมาส์ที่มีความทนทานแล้วก็บางเมาส์เนี่ยเขาการันตีเลยว่าโหความความความแข็งแรงในการคลิกนั้นเขาได้เยอะมากอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่าก็รีวิวให้ดูคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับนี้เป็น Vertical Mouse Gen สามนะครับเป็น Gen สาม ซึ่งขนาดขนาดจะเล็กหน่อยนะ Gen สอง ก็จะใหญ่ขึ้นมานิดนึงแต่ว่าผมน่ะ สั่ง Gen ห้า ไว้แล้วนะครับซึ่งขนาดใหญ่สุดนะแล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งดีกว่านะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าตัวเนี้ย ดีแล้วดีดีดีประมาณนึงแล้วแต่ยังไม่ยังไม่เหมาะกับมือผมเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวต้องปรับอีก ลองลองเมาส์อีกสักรุ่นหนึ่งนะครับลองลองเอา Gen ห้า มาลองใช้ดูนะครับผมยังไม่ค่อยชอบปุ่ม backward ตรงนี้เท่าไหร่ผมว่ามันมันต้องขยับมือเยอะเกินไปนะครับก็ลองทดสอบกันไปเรื่อยๆเจอจนกว่าจะเจอเมาส์ที่เราถูกใจนะเพราะเราต้องทำงานกับเขาค่อนข้างเป็นเวลานานครับนั่งต่ำๆก็มีชั่วโมงสองชั่วโมงอยู่แล้วนะนั่งทำงานที่คอมอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นก็ ควรจะหาเมาส์ที่มันเหมาะกับมือเรานะครับแล้วก็ช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายกล้ามเนื้อแขนได้ดีจริงๆนะครับตัวนี้เป็นการการใช้เมาส์แบบแนวตั้งนะครับต้องลองดูใครใช้แล้วจะติดใจนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผมฝากเอาไว้แค่นี้นะใครสนใจก็ตามลิงก์ไปแล้วราคาไม่แพงแล้วเดี๋ยวนี้นะครับถูกๆร้อยกว่าบาทนะครับมีขายเยอะแยะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ